สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนชุมพร สวนของเสี่ยแฟร์และเจ๊หวีแห่งชุมพร วันนี้น้องนาดากับพี่เลโอ พี่ไทม์ได้เดินดูสวนทุเรียนกันนะครับ มาดูกัน บรรยากาศใช้ได้ไหมครับ นี่ดูดกมากทุเรียน ดกทุกต้น นี่ยังดกเลยครับนี่ ทุเรียน อันนี้กระท่อมเมื่อกี้กระท่อมขี้เมาครับ คนเฝ้าสวน มาเฝ้าหรือมานอนก็ไม่รู้ครับ นี่โหยังดกเลยครับนี่ ดกมาก เอากลับนครสวรรค์ดีไหมเนาะนี่มีเพื่อนร่วมทางอีกแล้วครับ เจ้าหมาน้อย อันนี้พี่ทำไทยนะครับ อันนี้น้องนาดา เดินกันแต่เช้าเลยครับวันนี้หกโมงนู่นเห็นไกลๆนู่นพี่เลโอนะครับ นี่ทุเรียน แต่ขนกลับบ้าน แต่ขนกลับนครสวรรค์ยังไงดีครับ อ๋อวันนี้มีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาตัดยังไง ยี่สิบไร่ เขามาทำตัดแต่งกิ่งทุเรียนกันครับ นี่ครับเสี่ยแฟร์ชุมพร คนเสื้อส้มเนี่ยนะครับ เสี่ยแฟร์
มีอะไรเหรอมีอะไร
เสี่ยแฟร์จะขอทุเรียนกลับบ้านหน่อยครับเสี่ยนี่คนกำลังตัดแต่งกิ่งอยู่ครับ นี่น้องนาดากำลังเดินมาดูสระครับสระที่เขาขุดตกใจตกใจแล้วนะนี่ครับพี่เลโอตัวแสบพี่ไทม์ตัวตึงนะครับมาเดินดูบรรยากาศคลองข้างสวนทุเรียน เป็นไงครับดูดูจะดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ
ตีไป เจ้าถิ่น
นะครับเป็นไง
อันนั้นเจ้าถิ่นโตอันนี้เจ้าถิ่นเด็ก
คลอง ติดเขาบรรยากาศสุดยอดน่านอน เป็นไงครับ เป็นไงเป็นไง